เห็นเห็นแต่หนวด
ไปไหนวะผม
อันนี้ชื่ออะไรครับ
ดูแค่เรา
ชื่อนุ่น
นุ่น อันนี้นุ่นนะครับ
โอ้ยโอ้ย
ลองดูนะครับ ครั้งแรกของนุ่น
ครับมันยังไม่เสร็จเลยที่ทำจะเสร็จแล้ว
พอแล้ว
อันนี้นุ่นนะครับ อันนี้แฟนนุ่น
เฮ้ยมือเปื้อน
เดี๋ยวลุงลุงเกี่ยให้ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงลุง
ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราตอนเราเกี่ยมันก็จะละเอียด เดี๋ยวลุงเกี่ยให้ดูนะ
เออเฮียกูถือไปก่อน
หนูจับไว้จับไว้ อันหนึ่งจับไว้อันหนึ่ง เดี๋ยวเราตอนตอนตอนหนูม้วนนะ
โอเค
เกลือหมูสับยัดไส้
เตรียมตัวม้วนได้ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง
นี่ค่ะ
ครับผม
จ่ายตังค์สิ
เขารอไปเถอะ
เอารถอะไรดีครับ ครับผม
ใช่
แป๊บนึงจะเสร็จแล้ว
ปล่อยปล่อย
เอาม้วนได้เลยครับ
เดี๋ยวขอขอขอเสียงอันนี้ได้ไหม
นะ นั่นแหละด้านมา ตั้งๆอย่านอนมาก นั่นแหละ
แค่นี้ก็พอ
ดูตัวนี้มันยังไม่แข็งดีเลย
ใช่ ต้องเอาตรงนี้ก่อน นี่นี่ดันจากนี้มา
นึกก่อนแล้วยังแข็งอยู่เลยอ่ะ
มาเลย ลุงจะบอกให้ว่าไหนมันแข็งแล้ว
เออ ความเหนียวเลยอ่ะ
เย็นไง
เออ อันนี้สวยอ่ะ โอ้ สวยกว่าของเพื่อนอีกอ่ะ อันนี้ส่งประกวดได้ มาเลย
ให้มันอยู่บ้านคนเดียวดีแล้วไม่ต้องส่งมันไปก่อนหรอก
แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนั้นยังไม่แข็ง ยาวมาเลยนะ ไม่ต้องหยุด
เย็ด
สวยมาก ไม่รับกันหน้าตาเลยนะครับ
โอ้โคตรเกิด
เนี่ย มาเลย
มึงไม่จับมันยังไม่ติด
ตอนนี้ไม่ค่อยได้หรอก มันไม่ค่อยเย็น อันนี้ได้ มาเลย
เออ ให้สิบน่ะให้สิบสองเลยเต็มคะแนนเต็มสิบ
ของโบนัสล่ะ
ฝีมือรุ่นนะครับ
คะแนนที่สุดให้ต่ำกว่าศูนย์